คนตอแหลมักจะได้ดีครับ พี่ลองเก็บสถิติ แปด คนใน สิบสอง คนที่ตอแหลจะไปได้ไกลกว่า สี่ คนที่ไม่ตอแหลหรือเปล่า สิ่งที่เกิดคือ แปด คนไปไกลกว่า สี่ คนครับ สี่ คนที่ไม่ตอแหลคืออะไร อยู่เฉยๆ นิ่งๆ เขาให้ทำอะไรทำไม่มีการประจบเจ้านาย ใช้ชีวิตตามปกติ สี่ คนเนี้ยสุดท้ายก็อยู่ในวงการแต่ไม่โดดเด่น แปด คนที่ตอแหลเป็นโดดเด่นครับ ไปได้ไกลด้วย และไปได้ดีด้วย ถามว่าทำไม เพราะการตอแหลอยู่คู่กับสังคมไทยครับ มันต้องตอแหลไม่ว่าจะเป็นการตอแหลไปกับเพื่อนร่วมงานตอแหลกับหัวหน้า มันต้องทำแต่ทำให้มันมี limit นะครับ อย่าให้เขาจับโป๊ะได้นี่สำคัญที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามโดนจับโป๊ะได้อะความ trust ของคุณจะถูกหายไปเลย พี่ก็ตามต่ออีกว่า แปด คนเนี่ยไปได้ไกลแค่ไหน สรุปไปได้จริง ๆ คือ สาม อีก ห้า คนหนึ่งคือตอแหลแต่ตอแหลแล้วหลุด ไอ้หลุดกลางทางเนี่ยมันก็จะตัน ไม่รู้ด้วยกฎแห่งกรรมหรืออะไรสักอย่างมันก็จะมีอะไรมาบล็อก เขาก็จะอยู่ได้แค่เลเวลหนึ่งอะอีก สาม คนทะลุเพดานได้ ด้วยความตอแหลอย่างต่อเนื่องและคงที่ และ สาม คนเนี่ยเคยเป็นคนที่หลัง partition อะฟ้องนู่นฟ้องนี่ตลอดเวลา แต่สุดท้ายทุกวันนี้ก็ยังได้ดี เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ถ้าตอแหลได้ตอแหลให้ตลอดชีวิต แล้วชีวิตคุณจะไปไกล แต่ถ้าไม่สามารถที่จะตอแหลได้ตลอดชีวิตอะสิ่งที่แนะนำคืออยู่ให้เป็นต้องรู้จักกาลเทศะและการเข้าหาผู้ใหญ่และการปรับตัวให้เข้ากับคนที่เราต้องไปดิวด้วยในหน้าที่การงาน ให้อยู่ระดับที่เหมาะสมพอดี และมีชั้นเชิง และคุณจะประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องมองตัวเองว่าฉันเป็นคน